สื่อมวลชนที่รักทุกท่าน ดิฉันดร.อภินิตา ชัยชนะ ประธานสภาสหพันธ์รักษาสันติภาพ ยู เอ็น พี เค เอฟ ซี ค่ะ และก็เป็นประธานระดับโลกของสมาคมสหประชาชาติ ประจำภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ สมาคมสหประชาชาติแห่งโคชราที่มลรัฐแคลิฟอร์เนียสหรัฐอเมริกา ยู เอ็น เอ ยู เอส เอ ค่ะ แล้วก็เป็นรองประธานศูนย์อวกาศฮิมาลายัน Himalayan Space Center ค่ะ วันนี้นะคะ เป็นเป็นงาน Global Space Leadership Summit นะคะ ที่ระยะเวลายาวนานค่ะ หกสิบห้า วันต่อเนื่องนะคะ ที่เราทุกท่านอยู่ในที่นี้ไม่ได้หยุดกันนะคะ แล้วก็ต่างประเทศวันนี้มามากกว่า ห้าสิบ ประเทศค่ะ เข้ามาร่วมเฉลิมฉลองแสดงความยินดีและรอการขยายผลเกี่ยวกับการพัฒนานะคะ ยกระดับความเหลื่อมล้ำทางสังคมให้ความเท่าเทียมอย่างเป็นรูปธรรมค่ะ ซึ่งการเท่าเทียมอย่างเป็นรูปธรรมของเรานะคะที่เด็กยากจนไม่สามารถเข้าถึงมีค่าใช้จ่ายได้รวม partner ภาคีข่ายพันธมิตรนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Himalayan Space Center Adventure of Humanity ก่อตั้งโดยไมเคิลแจ็คสันและดาร่าค่ะ แล้วก็ยังมีในส่วนของ Off Record London ค่ะ แล้วก็ท่านนพดลนะคะ ท่านก็เป็นเลขาธิการของรองประธานรัฐสภาคนที่หนึ่งด้วยนะคะค่ะ ก็มีท่านผู้ใหญ่ใจดีค่ะ ได้ได้มีการต่อที่มาทางรัฐสภา ที่เราได้มีโอกาสประชุมสุดยอดผู้นำ หนึ่งร้อยหกสิบ ประเทศเมื่อปีที่แล้วนะคะ แล้วเราได้ไปที่รัฐสภาค่ะ ก็ได้มีการขยายผลว่าโครงการนี้ดีมีประโยชน์ แล้วก็ไม่มีค่าใช้จ่าย จริงๆค่าใช้จ่ายแต่เราเป็นการรวมกลุ่มเล็กๆเพื่อให้เกิดการกระจายให้ส่วนรวมได้ประโยชน์มากกว่านี้ค่ะ ก็ได้รับการสนับสนุนนะคะ จากทางรัฐสภาด้วยนะคะ โดยการนำของท่านพิเชษฐ์เจือว่องไทยที่เมตตาเรานะคะ แล้วก็ในส่วนของทางขยายผลมาสู่ท่านนพดลขยายผลมาถึงทางอบจจังหวัดนนทบุรี แล้วก็ยังมีในส่วนของสพมนะคะนนทบุรีสพมเชียงรายนะคะ จากการที่เริ่มการขยายผลครั้งแรกเราเริ่มเพียงแค่เจ็ดโรงเรียนนะคะ ทางภาคเหนือตอนบนค่ะ ปัจจุบันขยายผลไปแล้วนะคะ มากกว่า เจ็ดสิบเจ็ด โรงเรียนค่ะ แล้วก็มากกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน คนที่เยาวชนไทย ที่จะเป็นความหวังของเราในอนาคตของเราในอนาคตนะคะ ที่เติบโตว่าการเรียนรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์นั้นมีความสำคัญค่ะ เพราะว่าภัยพิบัติทุกอย่างเนี่ยล้วนสัมพันธ์กัน ไม่ว่าจะเป็นท้องฟ้าดินหรือว่าผืนน้ำ เยาวชนของเรามีสิทธิ์นะคะ ที่จะเข้าใจโลกอย่างลึกซึ้ง ไม่ได้เรียนวิชาอวกาศที่จากนอกโลก แต่เป็นการเรียนเพื่อเข้าใจโลกมากขึ้นค่ะ แล้วก็ทุกคนอยู่ร่วมกันนะคะ บนผืนแผ่นเดียวกัน เป็นโครงการที่ผลักดันเยาวชนให้เกิดวุฒิภาวะการเป็นผู้นำ กล้าคิดกล้าแสดงออก แล้วกล้าที่จะเดินออกนอกกรอบนะคะ ตอนนี้ ความการศึกษาที่เท่าเทียมไม่ใช่ทางเลือกแล้วนะคะ แต่เป็นทางรอดของมนุษยชาติในยุคนี้แล้วนะคะไม่ได้เพียงเท่านั้นยังมีท่าน ผู้ตรวจการจำสำนักงานรัฐมนตรีที่เกิดมาด้วยนะคะน้องฟ้าใสทุกคนที่เป็นกระบอกเสียงสำคัญที่กับโครงการนี้และเรายังจะทำโครงการนี้อย่างต่อเนื่องไม่หยุดนะคะเพราะว่าได้รับกระแสตอบรับดีมากหวังเป็นอย่างยิ่งว่า ทางพันธมิตรและสมาชิกรวมถึงผู้ใหญ่ที่เมตตาเห็นว่าโครงการนี้มีประโยชน์เราได้รับการสนับสนุนอย่างยิ่งยวดนะคะของทางจังหวัดนนทบุรีที่มีบทบาทสำคัญและเป็นใหญ่โตอย่างรวดเร็วจนเราก็ตกใจแต่วันนี้นะคะ เมื่อสุดท้ายที่เราได้มีการจัดอบรมหลักสูตรนาซานะคะ โครงการนี้นะคะเราทำงานกันมายาวนานกว่าหกเดือนนะคะก็ได้ประสบความสำเร็จแล้วก็ได้พักผ่อนกันอีก เดินต่อไม่ย่อท้อวันนี้นะคะมีทาง World Book of Records London นะคะที่จะ ประกาศนะคะว่าโครงการของเรานะคะเป็นโครงการแรกของโลกค่ะนำหลักสูตรมาให้เยาวชนไทยเรียนฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายจำนวนมากที่สุดของโลกมากกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน คนนะคะโดยไม่มีค่าใช้จ่ายโครงการนี้ ไม่ใช่เพียงแค่สภาสหพันธ์รักษาสันติภาพนะคะเรายังมีบุคคลที่อยู่เบื้องหลังเราทุกคนที่ทำงานและเป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จไม่ว่าจะเป็นภาคีเครือข่ายทุกคนที่เป็นพันธมิตรและก็สนับสนุนเรานะคะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ใหญ่ใจดีนะคะทุกท่านที่เมตตาแล้วก็เชื่อมั่นหวังเป็นอย่างยิ่งค่ะว่าเราจะพัฒนาศักยภาพให้เติบโตขึ้นไปอีกวันนี้นะคะคือโครงการของที่ประเทศไทยก็จะมีนางสาวรังสีมาทองคำช่างนะคะซึ่งดูแลโครงการนี้ในประเทศไทยหากสนใจในเรื่องของการขยายผลต่อยอดสามารถติดต่อผู้อำนวยการศูนย์อวกาศฮิมาลายันนะคะสาขาประเทศไทยได้ที่คุณรังสีมาทองพันช่างซึ่งทำงานกับเราทั้งกลางวันและกลางคืนนะคะอยากจะให้ท่านกล่าวนิดนึงเพราะว่ามีบทบาทสำคัญในการขับเคลื่อนร่วมกันค่ะ